ฉันได้ใส่พลังงานที่มีความสามารถในการส่งสัญญาณออกไปได้ทั่วทั้งจักรวาลไว้ในทุกสรรพสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ พืช หิน ต้นไม้ ทุกสิ่งทางกายภาพล้วนส่งพลังงานออกมาเหมือนเครื่องส่งสัญญาณวิทยุ เธอกำลังส่งพลังงานจากศูนย์กลางแห่งตัวตนของเธอออกไปทุกทิศทางอยู่ในตอนนี้ พลังงานนี้ซึ่งก็คือความเป็นเธอถูกส่งออกไปในรูปแบบของคลื่นความถี่ พลังงานที่ออกมาจากตัวเธอนี้จะทะลุผ่านกำแพง ข้ามผ่านภูเขา เคลื่อนผ่านพระจันทร์ สู่ความเป็นนิรันดร์ไม่เคยหยุด ทุกๆความคิดที่เธอเคยมี จะฉาบทาพลังงานนี้ เมื่อเธอนึกถึงใครบางคน ถ้าคนคนนั้นความรู้สึกไวพอ เขาหรือเธอจะรู้สึกได้ ทุกๆถ้อยคำที่เธอเคยพูดจะกำหนดลักษณะของพลังงานนี้ ทุกๆสิ่งที่เธอเคยกระทำจะส่งผลกระทบต่อพลังงานนี้ การสั่นสะเทือน อัตราเร็ว ความยาวคลื่น รวมถึงความถี่ของพลังงานที่ถูกส่งออกมานี้ จะแปรผันและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไปตามความคิด อารมณ์ ความรู้สึก คำพูด และการกระทำของเธอ เธอคงเคยได้ยินคำพูดที่ว่า จงส่งคลื่นพลังงานที่ดีออกไป นั่นแหละใช่เลย ถูกต้องที่สุด ทีนี้คนอื่นๆโดยธรรมชาติแล้วก็ทำแบบนี้ด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นอีเทอร์ซึ่งก็คืออากาศที่อยู่ท่ามกลางพวกเธอ จึงเต็มไปด้วยพลังงาน คือแมทริกซ์แห่งกระแสพลังงานที่ถักทอผสานกันเป็นแผ่นผืนแห่งพลังงานที่ซับซ้อนเกินกว่าที่เธอจะจินตนาการได้ แผ่นผืนแห่งพลังงานนี้คือสนามพลังงานรวมหมู่ที่พวกเธอใช้ชีวิตอยู่ มันมีพลังงานมากและส่งผลกระทบต่อทุกสิ่งรวมทั้งตัวเธอด้วย เธอยังได้ส่งกระแสพลังงานใหม่ๆออกจากตัวเองอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเธอเองก็ได้รับผลกระทบจากกระแสพลังงานที่เข้ามาหาเธออยู่ตลอดเช่นกัน กระแสพลังงานนี้จะเข้าไปเพิ่มหรือปรับแต่งแมทริกซ์ โดยแมทริกซ์ที่เปลี่ยนไปนี้จะส่งผลกระทบต่อสนามพลังของทุกๆคน และจะส่งผลต่อกระแสพลังงานที่พวกเขาจะส่งออกมาอีกทอดหนึ่ง ซึ่งจะส่งผลต่อตัวแมทริกซ์เอง และจะย้อนกลับมาส่งผลต่อเธอเองอีก เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ท้ายนี้เป็นความคิดของพี่ฝนนะคะ ทุกๆความคิดความรู้สึก ซึ่งทั้งหมดนี่คือเป็นกระแสพลังงานทั้งสิ้นนะคะ ที่เราส่งออกไปจากตัวเรา และทุกๆคนก็ส่งออกไปเหมือนกันค่ะ